ไอ้ชูมาออกตัวแข่งกันไอ้ชูอยู่ไหนล่ะ โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยพี่รถตกน้ำจบข่าวเลย โอ้โหพี่โอ้โหแม่งโคตรเสี่ยงตายกูเฮ้ยไอ้ชูที่ด้วยน้ำหน่อยนะไอ้ชูที่ด้วยน้ำหน่อยนะ
ผมเล็งไว้ละ เอา
เหี้ยรถตกน้ำไปเยอะ
มันลงไปเลย ลงไปดำไปดูรถดิ
โอ้โหแม่งเรียกประกันเลยกู
นี่ไม่ใช่ความผิดผมนะคุณขับลงไปเห็นเลยนะผมอัดคลิปอยู่นะ
ไม่เห็นก็คุณ
มาว่าผมไม่
ไปจอดไว้ตรงนั้นน่ะ
เฮ้ยไม่เกี่ยวกับผมแล้วมันอยู่นิ่งๆคามือเลยแหละคุณบอส
ขับภาพตอนที่แบบเบิ้ลรถล้อหมุนอยู่
แล้วคุณหนุ่มถ้าจักรยานพังอยู่ต้องซื้อใหม่เลยใช่ไหม
แยกของกัน
ผมไม่แน่ใจนะ
เย่ <laughs> โอ้โห
โอ้ขี่มอไซค์อยู่ประเด็น
น้ำแรงน้ำแรง
โอ้ยแรงจริง
ไม่มี
ตาย
เฮ้ยมัน
ฮะ
ตายตายไปละ
ตายได้เลยเนี่ย
เอาดาวขึ้นเอ้ย
อ้าวอ้าวงานเข้าโอ้ย
ผมเกี่ยวอะไร
โรคจิตจริงๆ
น้ำแรงจัด โอ้โห
แค่เอาจักรยานผมไปนะเดี๋ยวผมไปทำภารกิจก่อน
นี่ไงของผมนะเดี๋ยวผมเอาฮอไป
อย่างนี้เหรออย่างนี้
อ๋อทำภารกิจอ่ะ
ไม่ต้องซื้อผมไปทำภารกิจก่อน
อ๋อโอเค
ขึ้นไหมทำอะไรนะเฮลิคอปเตอร์
เอาถุย
โอ้รถคว่ำเลยอ่ะสุดยอด
เฮ้ย เดินยังไงก็ไม่ถึงจักรยานสักที โอ้โอ้
นอนลุกไม่ขึ้นเลยดูนอนดูนอนอ้า
โอ้ โอ้ย โอ้ยโอ้ย
มันแฮกดูท่าผมดิอย่างเซ็กซี่อ่ะ
โอ้ ย
โอ้โหผมกองตูดเลยแม่ง
หยุดก่อนหยุด
เดี๋ยวผมช่วย
โอ้ยจะตายแล้ว
ก่อนหยุดก่อน
หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนจะตายแล้ว
น้องสองพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
อ่ะโอเคโอเค
โอ้
คุณแฮกดูอ้าวลุกเลย
ผมนี่ยืนขึ้น ถอยก่อน โอเคน้องสองนี่มันซนจริงๆ อุ้ยโอ้โหแฮกชูเป็นตำรวจยังรอ
อ๋อมีสองทีมเหรอ นี่
เราเป็นทีมโจร
คาโก้ชิป
เออ
เดี๋ยวเราต้องไปเอารถตำรวจนะพี่
ผมสองคนปลอมตัวเป็นตำรวจแล้วใครจะเชื่อวะดูดิ ใครจะเชื่อว่าผมตำรวจ โอ้
เฮ้ยอันนี้เหมือนไม่เคยเล่น
ตายแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อขึ้นเรือแล้วไปเอารถออกมาใช่ไหม
ผมไม่เคยเล่นเลยฮะ
แค่หน้าพี่แฮกก็ไม่น่าเชื่อถือแล้วอะ
โอ้โห โอ้เองก็เหมือนกันนั่นแหละไอ้นอนทับหนังสือพิมพ์
อ่ะตำรวจสองคนนี้ไม่น่าเชื่อถือทั้งคู่
ลายเต็มแขนเลย
เฮ้ยแต่ของหนูยังมีแบบพวกตำรวจสักไง
ไป
ยัง
แต่หน้าอย่างพี่นี่แบบ
โอ้ ใครจะเชื่อว่าเราเป็นตำรวจตายแล้ว
ดีแล้วที่ไม่ใส่เจเจมาตัวเดียว
ไป
อ่ะไปกับตำรวจ
อันนี้เราต้องแบ่งทีมไปใช่ไหมคุณหนู
ใช่ใช่
โอ้
เฮ้ย
ครับ
ตำรวจ
เร็วค่ะมา
มามาไปไป
อ่า
นี่นะ
ประตูรถอยู่ไหนวะเนี่ยคันนี้โอเคเจอแล้ว
อ้าวอ๋อ
เยสโอ้โหน้องสอง
อ้าว ทำไม
โอ้ย
ผมขับเลย
เออเอา ผมขึ้นก่อนทำไมผมนั่งวะเนี่ยงง
อ้าว
ไปเลยโอเค
มาหาเรื่อง
ขับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรทำอะไร
ให้ตำรวจมาแล้วเดี๋ยวขโมยรถตำรวจมาแล้วก็หนีมา
อ๋อเอาแบบนี้เลยใช่ไหมไม่ต้องไปที่สถานีใช่ไหม
เออก็ปลอมตัวเป็นตำรวจอ่ะใช่ มาละมาละตำรวจมาละ รอ
โอ้โหน้องสองนี่มัน
อืมลึกล้ำ
น้องสองโตไปน้องสองต้องเป็นอาชญากรอ่ะพี่บอกเลยพี่ยังคิดไม่ได้ขนาดน้องสองเลย
โถนึกว่าจะชม
เคยเล่นมาแล้วว่า
เฮ้ย
ลงมามาช่วยหนูก่อน
พี่อยากขับรถอะรถสวย
เออ
ที่บ้านไม่มี
แล้วแต่ จ้ะ
ที่บ้านไม่มี
มาละมาละมาละ
เดี๋ยวพี่ขับรถคอยให้น้องสอง cover ไง
ไม่ต้องหรอกเราต้องมาด้วยกัน
cover เคลื่อนที่
หรือพี่จะไปแอบแล้วเดี๋ยวหนูหนีตำรวจแล้วขับมาหาพี่
โนโนโนไปด้วยกันอ่ะลงแล้วมาเท้าล็อก
มาตำรวจมาแล้ว
ไป
ขโมยรถกัน
ไอ้ยะ เอารถชนโอ้โหโถ เอาโถบอก โดน โดน
ไปปะ เดี๋ยวขับเดี๋ยวขับเดี๋ยวเพิ่งขึ้น ไปไปไป เอ้าพี่ขับทางนั้นไป
เอาเวรกรรมไปไหนนะเนี่ยไปไหนไปไหนให้หนี
หนีตำรวจหนีตำรวจ
ชิบหาย
เอาเมื่อกี้คุณเอ็มซื้อปืนมายัง
คนฮะคนดิฮะ
โอ้โหน้องสองแม่งขับรถแบบชาวล็อกอ้าวโอ้ชมไม่ได้เลย
เฮ้ย
ชนทันที พี่ว่าไปขโมยคันอื่นเถอะคันนี้มันขับไม่ได้แล้วพอขโมยเสร็จอะ
ไม่เอาไม่เอานะ
ดูสภาพมันดิ
อืม
โอ้
พี่เป๋มันมาแล้ว
เอา บันไล
มันมาแล้ว
เอา
เออเจอนั่นน่ะ เข้าซอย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 เร็ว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 
ไม่ทันว่ะ ทันทันปะทันปะทันทันเอ้ย
ทัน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 เร็ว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 
โอเคมันเลี้ยวอ่ะมันเลี้ยวมันเลี้ยวพี่มันเลี้ยว
ไม่มามันไม่มาโอ้โห
ลงมาอย่างเงี้ยแหละ
เอ้ยใครยิงวะ
โอเคอู้
เอาชิบหายร่วง
พ้นไหม เย้
ขึ้นขึ้นขึ้น
โอเคขึ้นขึ้นขึ้นไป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  มันลืมแล้วมันลืมแล้วมันลืมแล้วว่ามันตามจับเราอยู่มันลืมง่าย
รถ ลืมง่ายแต่โอ้โหรถแบบสภาพไม่น่าเชื่อถือ
ไอ้ยล่วงล่วงโหดีไม่ตาย
อย่าตายนะ 3ดาวนะพี่3ดาวนะ
ฝั่งนู้นเป็นไงครับสถานการณ์ ไหนวะสถานีตำรวจหน้าตาเป็นไงวะเนี่ยเกมนี้อ๋อนี่นะหรือ
ชุดเดี๋ยวแล้ว
เนี่ยฮะยิงล็อก
เนี่ยอ๋อ
ลง
ไป
เนี่ย
กด
ขโมยตารางอะไรเนี่ยตารางขนย้ายนักโทษเหรอ
กดไอ้ L1 ทีนึงเก็บปืนนะโอเคไปเดินเนียนๆเดินเนียน
วิ่งมาฮะ
อ๋อเดินเนียนเดินเนียนโอเคทั้งสองนำพี่ไป
ๆเนียน
อืม
<laughs>
เดินเนียนเนียนเดินเนียนเนียนอ่ะไปไปไป
น่าเชื่อถือมากเลยโอ้โห
โอ้โหไม่มีใครรู้เนี่ยว่ากูเป็นโจรเนี่ยหน้ากูไม่เหมาะกับตำรวจเลยนะเนี่ย
ไป ขวา
โอเคครับไปเอามาครับ ตารางการขนย้ายนักโทษ
ซ้าย
เออ
เฮ้ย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 
เฮ้ยโห
เฮ้ยโอ้โหโอ้โห
มีจอดโอ้โห คิดว่าไม่มี
ได้ยังได้ยัง
โอ้โหถ้าเมื่อกี้
อะไรเลยเนี่ย
มา
ติดสักดอกหนึ่งนี่เราเกมเลยฮะ
เย้
ขวา
โอเคครับคุณอู๋คุณเอมครับทางนี้เรียบร้อยครับ
ครับทางนี้กำลัง
อ่ากำลัง
ไปฮะ
กำลัง
เฮ้ยเฮ้ย
กำลังเละครับทางเนี้ยเฮ้ย
เฮ้ยคุณเดม
เฮ้ยอย่า
ไม่มีใครรู้ครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโหดจังวะ เลี้ยวเลยเลี้ยวเลยเปลี่ยนทางกัน โหมันโคตรโหดเลย
ไม่มีใครรู้ครับว่าเราเป็นโจรฮะนี่ทั้งสองเดี๋ยวดูดิมันจะจับพี่ได้เปล่าพี่จะยืนข้างหน้ามัน
อย่า
สวัสดีเพื่อน
โอ้โหแม่งตามเร็วที่ผ่านเลย
<laughs>
เออโอ้ยิงยางแตก <laughs> เรียบร้อย
โอเคไป
โอ้ตำรวจ
อ้าว ตำรวจอีก โอ้โหทั้งโจรทั้งตำรวจมาหมด
เนียนเนียนเนียน
เดี๋ยวอย่าเพิ่งยิงนะ
ไม่รู้จริงๆเหรอเนี่ย
เดี๋ยวเราต้องหลบดาว
โอ้ตำรวจเมืองนี้
พวกนี้มันโง่
มันหน้าตาแปลกๆใส่ชุดตำรวจมันก็น่าจะจับได้แล้วนะ
โอ้โห
เออทรงผมอย่างนี้หน้าตาอย่างนี้
<laughs> อีกคนนึงแม่งก็สักเต็มแขนตาแดงอีกคนนึงก็หน้าขาวจั๊วะเลย
หน้าขาวและหน้าเรียวด้วยนะ
เฮ้ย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 
<laughs> V shape
คนมา เรามาหลบตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ
โอเค
โอ้ยมีจุดแดงเกิดขึ้นมีอะไรเกิดขึ้นครับ ทางโน้นสุขภาพเป็นไงบ้างครับ
หลบตำรวจ
ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับ ตรงนี้
เอ้ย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 
เฮ้ยเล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 ย
เฮ้ยตำรวจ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 
มันอยู่ข้างบนหรือเปล่า
พี่งานเนี้ย
อ๋อไม่เห็น
งานที่ดีพี่งานนี้เป็นงานที่ดี
งานที่ดี
สวัสดีจ้า เรามาเจอกัน แล้ว ทำลายรถนี้ทิ้ง
โอเค
มา
โอเคครับจัดไป
ถังน้ำมันอยู่เนี้ยแหละ
แล้วกูจะขโมยมาทำหอกอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย เนี่ย
เอ๊ะโอ้ยมันดักด้วย
เข้าไปเอาไฟไง
อย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงฮะอย่าเพิ่งยิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ๋อ
ใจเย็นเอา
โอเคเรา
เอา
ตำรวจมาทำไมเนี่ย
ได้ครับ
ยางแตกอีก โอ้ย
ได้
เผามันทิ้งครับ
อะไรของมันนะ
เอาให้ผังเลยก็ได้นะฮะ อย่าตายนะฮะฝั่งนั้นอ่ะ โอ้โหตำรวจด้วยแล้วเรากำลังจะ
ฮะฮะ
โอ้โหมัน
บึ้มรถตำรวจ
นี่มันไม่รู้ใช่ไหมเนี่ยว่าเรากำลังเผารถมันอยู่เนี่ย มันไม่รู้จริงๆเหรอ
ผมว่าแล้วมันมาหาใคร มาหาวูนแฮกเองตำรวจ
พอดีเมื่อกี้สวนตำรวจชนเข้าเต็มเปาเลย
โอ้พวกพี่ก็พาไปไกลๆหน่อยเถอะ จะเป็นเป้า
เอายังเอายังน้องสองจุดมันจุดยังไงวะน้องสองจุดนี้
แป๊บนึงอ่ะปืนมา เอ้ยเอาไปไกลๆเถอะพี่เอาไปไกลๆเถอะจะยิงรถมันทิ้งแล้วเนี่ย
อ๋อปืนใช่ไหม โอเคโอเคโอเค
น่ะดู เอ้ย
เอาไงดีเราขึ้นเขาเลยแล้วกันนะ
เฮ้ย
มันยิงเราอ่ะ เอามัน
นี่แน่
อะไรวะขึ้นเขายังตามได้
มาพี่
นี่แน่
พร้อมกัน มาดูไฟ
เฮ้ย
พอแล้วโอ้โห
อ๋อ
รอดแล้ว
เฮ้ยมีคนยิงอ่ะมีคนยิงอ่ะ มีคนยิงทั้งสอง
หัวแตก
เฮ้ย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 ชันจัง
จากไหนไม่รู้อ่ะ
นู่นมาแล้ว
เฮ้ยจะไหลปะเนี่ย
โอ้โหมันยังยิงโดน
มันมาจากของพวกพี่นี่หว่า
เฮ้ยเอาโหมันยิงขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย
มันมายุ่งอะไรกับหนูวะเนี่ย ตำรวจนะเฮ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเราปล่อย
แล้วมันจะมายิงตำรวจทำหอยแล้ววะ บ้าเปล่า
คงติดมาจากมัน
อืม
มาขึ้นรถ
ไป
ดาวไม่หาย
เด็กล็อกเดี๋ยวดูมันจอดรถไอเวน
โอเค
มาแล้ว
โอ้โหต้องเปิดประทุนเฮ้ยนี่เราหนีอยู่ไม่ใช่เหรอ ยังจะมีอารมณ์มาเปิดประทุนอีก
ไม่ได้หนีเราพ้นแล้ว
บ้าไปแล้ว
เราสบายสบาย
โอ้โหสูงมากเลยแล้วคุณเรม
โอ้เสียวเสียวเสียว
อ่ะไปครับเอาแผนไปส่งที่ planning room ฮะ
อันนั้นรางรถไฟอะไปทางนั้นก็ได้ เดี๋ยวแต่
ทางนู้นเป็นไงบ้างน่ะ
อยู่บนภูเขา
อยู่บนเขาอะอยู่บนเขา
อ่า
แล้วใครมานั่งดูทีวีอยู่บ้านผมอ่ะเนี่ย
บ้านหนู
เอ้ยไม่ใช่บ้านผมนี่หว่า ทั้งสองเหรอ
อ้าว มันจับเรามารวมกันจนได้
ทำไมทีวีบ้านทั้งสองมันโหลยโถ้อย่างเงี้ยมันไม่ชัดเลยเปลี่ยนช่องสามดิ
อืม
อันนั้นมันกล้องวงจรปิด
อ๋อเหรอก็ถูดูกล้องจะปิดจอใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ บ้าไปแล้วไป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 ปล้นต่อแล้วใครเป็นวิญญาณอยู่เนี่ย
เฮ้ยทำไมอยากได้บ้านทรงนี้มั่งอ่ะ ซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ
อืมสวยดีว่ะ
ของหนู400,000ของพี่น่าจะ500,000ว่ะ
500,000ไม่สวยสู้อันนี้ไม่ได้หรือว่าเบื่อก็ไม่รู้
ใช่ถึงได้ถามว่ามันเท่าไหร่อะทำไมมันดูดีกว่าไอ้500,000ไอ้แสนเนี่ย
จริงเหรอ
เป็นร่าง ที่พี่ไม่ค่อยยอมรับเท่าไหร่
<laughs> เขา
ป่ะ
Nice, we're still in business. Very well done.
แฟนคลับที่เหนียวแน่น
เออ
All of you. Very, very non-incriminating. Yes,
ประมาณว่าเป็นร่าง
แบ็กชูไทย
ที่พี่แฮก
that's the word I'm looking for.
ไม่ค่อยยอมรับเท่าไหร่
Ah, you know, it's ironic given we,
คือจะอู่ชูดมันก็แปลกๆไม่ได้
now's not the best time to
อู่ชิ
อะไร
discuss irony.
อะไร
<laughs> God, what is wrong with me?
อู ชุดเลยเหรอ
You know, I'm usually such a
สอง ชุดไทยก็ได้อยู่นะ
high achiever. Or a criminal.
ไม่เอาไม่เอา
So, before we remove Professor Rashkovsky from his unwelcome
ไปไปเลยฟ้า
กูพร้อมก่อนเลยดีกว่า เฮ้ยหน้ากากฮาหวังสองตัวเนี้ย มันตัวอะไรวะ
ไอ้มันจะมันเป็นอะไรเลนอะไรเรนเจอร์สักอย่างฮะที่บ้านเทเวอร์มันมีอะฮะ
ไอ้เหี้ย
หนูปรับแล้วหนูปรับแล้วไม่ใช่ไอตัวเดิมแล้ว
ตุ๊กตา
หน้ากากไม่ฮา ใส่มาป่ะวะน่ะ
อะไรเรนเจอร์นะจำชื่อไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วผมไปใครผมไปน้องสองใช่ไหมผมไปใคร
มาเร็วมาเร็ว
เปล่าเปล่า
วะ
ใคร
คุณแฮกมากับผม
ซิตี้กับหนูอ่ะ
อ่ะ
ใคร
แมนชั่น
เอาชิบ
ซิตี้
ทีมอ่ะ
หายหมด อ๋อโอเค
กด
อ๋อมัน
กด
โอเค
สลับ
ลงอ่ะ
ลง
กดลงดูมึง
อ๋อ โอเคครับ
เราแมนชั่นทีม
แมนชั่นทีมไป
สั้นเกิน ไอ้นี่
ไปส่องอุ้ย
ว่าจะไปทาง
แล้ว
ไปส่องแถวแมนชั่นกัน
แมนชั่นนี่มันรู้ตัวได้ป่ะครับ
ไม่รู้หนูอะแมนชั่นเหรอ
โอ้โห
ผม อืมได้บอก
อืม
คุณแฮกไปคุณเอ็มหรือเปล่า
ไม่ ไม่รู้สึก
พี่จำไม่ได้
แต่อย่า
โกทูเอาลุกเนี่ย
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออ
คุณเอ็มหลับในปะเนี่ย
<laughs> มัวแต่อ่านว่ามันจะทำอะไรไง
โอ้โห
เออ
แต่จริงๆมัน alert ได้นะ ไอคนที่เราฆ่ามันจะหนีหนีขึ้นรถ
อืม
ตามยาก
โอเคแล้ว ทางเขามี sniper
โกทู
ไม่เป็นไรเราไม่ใช่คนทำ fail
จอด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 
เราไม่ผิด
นี่ตอนนี้
ใส่หน้ากากก่อน เรียบร้อย
ครับมาส่องมาส่อง
ทำอะไรเนี่ย
เป็น
อืมณจุดนี้
งัดบ้านเตะหมารังแกคนแก่ ไว้ใจผม
เป็นสไนเดอร์ร้านที่ยังพอยิงได้
โอ้ถูกต้อง
<laughs>
นี่งงปุ่มซูมอยู่เลยเมื่อกี้หาปุ่มซูมอยู่ โอเคจัดไปให้สาสมใจ
ขึ้นลงดูแพท
โอ้ป้ามัน เล็งยากพอตัว
แล้วพี่อันนี้พี่อัดแล้วเนี่ย
อัดมันตั้งแต่เราเล่นด้วยกันตั้งแต่แรกแล้ว
ก็คิดอยู่แหละเพราะพี่เคยบอกไว้ไง แล้วตอน fail นี่ตัดปะไม่งั้นคลิปยาว
ใช่ครับเดี๋ยวมันจะมีคนแบบเพื่อแบบโอ๊ยกากว่ะอะไรเงี้ยนึกออกปะ
เออนั่นน่ะนั่นน่ะเจอมันเจอ
ทำไมมึงไม่เล่นเองวะไอ้สัส
<laughs>
มึงไปซื้อมาเล่นเองมึงเก่งนักมึงจะมาดูกูเล่นน้ำหอกอะไร
เฮ้ยมันเห็นแล้วโอ้ย
มันเห็นอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
ชิบหาย
แต่เก็บแล้วเก็บแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่
เฮ้ยไอตัวนั้นมันหนี
เดี๋ยวนะเดี๋ยวหนูขอนับแล้วกัน
ขึ้นรถขึ้นรถ มันหนีมันหนี
อ่า
มันหนี
3 4
ไปเลยครับ มันก็จะออกถนนใหญ่แล้ว
สามสี่เลยเหรอ
<laughs> มาเป็นเชียร์ลีดเดอร์
โอ้ ไปปะ
เฮ้ยเดี๋ยวจอดแฮกมันอยู่เนี่ยเฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่เนี่ย
เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่
เฮ้ยเอาไม่ใช่นี่หว่าไม่ใช่
คนนี้เหรอไม่ใช่ อีมันอี
อะไรนะ
อ๋อ
ป้าที่ไหนก็ไม่รู้
อย่าเพิ่งลง
ไอ้นั่นไอ้ป้าหมายแล้วมันหัวโล้นนะ
รอรถตำรวจผ่านไปก่อน
เฮ้ยเห็นว่าเรามองเนี่ยเห็นปะ ลองดูเอ้ยเห็นเห็นนะ
ไปลงเลยลงเลย
เห็นป่ะเห็นส่องเลยฮะ
เห็นเห็นอยู่ข้างล่างอยู่
ลงไงอ่ะ
เฮ้ย
ข้างล่าง
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ตรงสระน้ำ
เนี่ย
โอ
อ่ะตรง
มันชอบลงเนี้ย
เคไม่ตายไม่ตาย
สระน้ำอะ
ไอ้เหี้ย
ลงมาลงมา
ไม่ถึง
อยู่เยียบเลย
อุ้ยอุ้ย
เอาไงดีวะ
เฮ้ยมัน
โอ้ย
เฮ้ย คุณเอ็มอยู่นี่ผมขับรถไปสุดท้ายชนมันเผื่อเห็นครับ
เอาไงดีวะ
เฮ้ยเห็นเห็นครับหนุนเฮ้ยโดนรถชน
โอ้โห เยอะไปเปล่าอ่ะสอง
มันโดนรถชนเฮ้ยคุณแฮกรับผมก่อนมันตายแล้ว
ผมกำลังไปล่ามัน เอาตายแล้วเหรอโอเค
วันเนี้ยมันขึ้น leave the area
เดี๋ยว มันตายเพราะว่าเราฆ่ามันหรือมันรถชนตายครับ
ของเยอะมากเลยว่ะ
ไม่ใช่มันข้ามถนนแล้วโดนรถชน โคตรเหี้ย ก็มันวิ่งข้ามถนนอะ
ยิงแบบเอามือออกไปอย่างเดียวพี่
โอ้ย
กดแล้วอย่างเดียวไม่ต้อง
ฮะ
ไปดูศพมันก่อนมันยังอยู่เปล่าไม่รู้
เล็ง ไม่ต้องเล็งไม่ต้องเล็ง
ไปดูศพมันนะ
ยิงแบบไม่ต้องเล็ง
โอ้ย
จะได้ไม่เสี่ยง
เนี่ย ไม่เห็นแล้ว
ศพมันอยู่ไหนครับเนี่ย
ไม่สนละ
ไม่มีแล้ว
เฮียปอแล้วเฮียปอ
อ๋อมันมีหมดนี่หว่ามันมีหมด
ไปช่วยเพื่อนดีกว่า
ทีมสเปลเขาว่างถึงขนาดมารับ
ว่างจัด
อันนั้นฝั่งนั้นเขาฆ่าอย่างเดียวไง
โหไม่ได้ฆ่าครับ
โอ้ไม่ได้ฆ่า
ไอ้นั่นแม่งรู้ตัวมันเลยวิ่งหนี วิ่งข้ามถนนไปรถชนตาย
ฆ่ามัน
ไม่ได้ฆ่า คุณแฮกกำลังขับรถไปดักหน้าใช่ไหมผมก็อยู่บนภูเขาอ่ะกำลังเล็งอยู่
ใช่
คุณแฮกมารับด้วยมารับด้วยไม่ต้องไปแล้วมันตายแล้ว โดนรถชน
โอ้
ตัวอย่างฮา
อยู่เฉยๆก็ไม่ตายแล้ววิ่งข้ามถนนไม่ระวังไอ้ห่า
โอ้โคตรเจ๋ง
ยอดเลย
หายากนะ
ตอนแรกไม่รู้ว่ามันตายตอนแรกภารกิจมันขึ้นสีแดงให้ take out อะไรเนี่ย
นะฮะ
แล้วพอมันโดนรถชนเสร็จมันขึ้นเลยว่า leave the area
ดูอะไรอยู่ เออ นี่จบพอดี
ของเราเหนือชั้นครับไม่มีใครรู้ด้วยว่าเราเป็นคนทำ
ไม่มีตัดต่อ ถ่ายได้ถ่ายเก็บไว้นะ
คุณแฮกไม่เห็นนะ
เท่
ถ่ายครับ
สิเพราะมันอยู่ในจอผมมันดิ
คุณเอ็มเห็น แต่คุณเอ็มกดย้อนหลัง15
ตอน
นาทีได้นะ กด save ย้อนหลังได้โอเค ผ่านแล้ว ผมได้ที่โหลเหมือนเดิมแน่นอนนั่นแย่
อืม
แล้วผมไปทำอะไรวะเนี่ย
ไปเอาตีนมาคุณบอสวิ่งล่อตีนมาอย่าสะดุดลื่นล้มอ่ะ
แต่สะดุดตีนล้มอ่ะ
บ๊ายบาย
เร็วๆมาแล้ว เฮ้ยเราวิ่งดิวิ่ง วิ่งแล้ว
โดนโดน
วิ่งแล้ว กูหมวก
มันเสือกหลุดดิ
ใส่ก่อนเลย
มันไม่ตกกับนี่แม็กหมู
แล้วไอ้ดำนี่มันถ่ายรูปกูทำไมวะเนี่ย
รอไหมครับรอ
มันเห็นมันเห็นอะไรแปลกๆ
รอรอ
มันมาถ่ายรูปผมเว้ย
รอรอ รอรอ
เฮ้ย พี่ก้าวขับเจ็ตสกีเหยียบแฟนคลับผม